นี่หรอ
เอาล่ะพี่น้องเอาเริ่มได้เวลาลาบเป็ดกันแล้วพี่น้องขอลงอีกสักคลิปหนึ่งครับผมลาบเป็ดแซ่บๆของช่างไก่หนุ่มนัดกันนะครับเนาะ บรรยากาศแซ่บๆแล้วนัวคั่วเต็มปากขอลงสารในจักหน่อยพี่น้องบ่มีเวลาตัดต่อเอาเพิ่งได้ลงตัดต่อให้พี่น้องได้เบิ่งกันลาบเป็ดแซ่บๆสุดช่างไก่นะครับเนาะ ฮะโอ้ยแต่แซ่บครับพี่น้องเบิ่งสีสันเบิ่งสีสัน ของแซ่บของนัวจวดๆครับ เป็ดตัวบักใหญ่4 โล 7 ขีดพี่น้องเอ้ยเฮ็ด เมนูอย่างในนอกบาทอีกคือ ตัวใหญ่คักแท้มา สงสัยสิแม่นลาบละเมนูแรกเมนูที่2หนุ่มนัดเพิ่นว่าสิเฮ็ดน้ำตกเป็ดว่าซั่นยังค่อยติดตามเบิ่งพี่น้องเมนูที่3อาจจะเป็นอำมันยังก็ว่ากันไป ตามสูตรแต่ละ เชฟแต่ละพ่อครัวนะครับเนาะอ่ะบัดนี้หันมาเบิ่ง วิธีการเฮ็ดเป็ดจะข้าวก่อนครับพี่น้องกับหนุ่มนัดจวดๆครับพี่น้องเอ้ย4 โล 7 ขีดปาโทเป็ดใหญ่คักๆ
ครับสวัสดีครับกับ วิไชย พาเพลินตอนเช้าๆสวยๆ3 โมง 4 โมงหนุ่มนัดหิวข้าวท่านกินข้าวตอนเช้า ครับบรรยากาศ เช้าวันอาทิตย์ ที่สดใสคือเดิมครับพี่น้อง ฮะ หันมาเบิ่งทางพี่พี่น้องเอ้ยหาแต่แนวอยู่แนวกินคือเก่าพระเอกหนุ่มของเฮา วับวับวับวันนี้ถือว่าเป็นการฉลองชุ่มเพิ่น ซุ่มว่าชุ่มเพิ่นว่า ฉลองซุ่ม เฮ็ดหม่องซุ่มนั่งเอียงเพิ่นนี่ละ คันว่านั่งซุ่มกินเหล้าบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อซุ่ม นอนเล่นกลางเว้น ก็ถือโอกาสจัดเป็ดเทศตัวหนึ่งพี่น้องตัวบักใหญ่เลย3 โล 7ว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้อมันสมอยากเพิ่นคัก เป็ดเทศตัวใหญ่อันนี้เป็นเมนูลาบเป็ดอะไรเพิ่นดอกเพิ่นว่านะครับ ถือว่าบรรยากาศ เพิ่นหยุดเฮ็ดงานนะครับเนาะหยุดงานเหมือนวันอาทิตย์วันอาทิตย์สดใสหยุดทำงานนะครับมันหยุดของเฮา หาแนวอยู่แนวกินเพิ่นว่าหาแนวกินแล้วตัวใหญ่ๆนี่แล้วเพิ่นว่า สิถึงลาบครับ ต้มลาบ ฮะให้หนุ่มนัดเพิ่นจัดสรร อย่างตัวนี้มันเรื่องๆก่อน หนุ่มนัดว่า กินได้เลยว่าแต่ตัวนี้หนังมันนะครับใหม่จักหน่อยพี่น้องไฟแห้ง นะครับแต่เบิ่งหาติดตามนะครับเนาะ ว่าสิลาบหรือสิต้ม ก็อาจจะเป็นเมนูต่อไปนะครับ วันนี้คืออยากเฮ็ดกินมาเพิ่นว่าหาเป็ดมาลาบกินแซ่บๆกันนะเพิ่นว่าวันอาทิตย์บ่ได้ไปไสเพิ่นว่ามื้อพักผ่อนเครื่องพังว่าซั่น นะครับอ่ะเราค่อยติดตามเจอกันนะครับกับบรรยากาศ เกือบจะเที่ยงแล้วนะนี่เกือบจะเที่ยงทำอะไรในป่านี่ ที่มีไม่ทำมาทำอะไรในป่า
ไม่รู้
ดูสิอันนี้คืออะไร
เป็ด
วันนี้มีเมนูอะไรคะวันนี้ถามลุงล้อมสิ
วันนี้เมนูอะไรลุงดำ
อาจจะเป็นต้มสายไหมต้มสายไหมต้มเป็ดสายไหมหรือเปล่าต้มเป็ดนะต้มเป็ดสายไหมหรือเปล่า นะครับเมนู หาหมองนั่งดีๆกับพ่อมักไปดอกพ่อมักอยู่ในป่า นะครับ เบิ่งเห็ดเป็ดนุ่มนัดเห็ดเป็ดนะครับหาวันหยุดวันนี้วันหยุดวันพักผ่อนนะครับ นั่งอยู่ใต้ต้นทะขบนะครับโอ้โหบรรยากาศดีครับพี่น้องธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาตินะครับ รอเบิ่งนุ่มนัดเห็ดเป็ดสักก่อนนะครับ อาจจะเป็นลาบว่ากันไปนะครับ นี่ โอ้ตัวผู้ตัวนี้พี่น้องบักใหญ่เลยพี่น้อง ให้หนุ่มนัดเป็นจัดสรรเห็ดเป็ด อาจจะเป็นเมนูต้มเอ้ยลาบเอ้ยก็ว่ากันไปพี่น้อง อ่ะแล้วค่อยติดตามพี่ชัยพาเพลิน ครับหนุ่มนัดช่างไก่นะครับแล้วก็ไก่มือกีตาร์แล้วเพิ่นไปหาเที่ยวทางชลบุรีอยู่จังหวัดจังสีมากัน ไปพบกับทีมงานของเขาหาแนวอยู่ได้กินครับแต่ละอาทิตย์ บ่มีเวียกหยังพี่น้องอ่ะ ขอแต่อิ่มปากอิ่มท้อง สุขกายสบายใจ กินข้าวอิ่มกับว่ามีแห้งท้อง กับบ่ได้กินข้าวบ่ได้กับไปหาหมอนะครับ ต้มเป็ดแซ่บๆกับน้องไส้ไหมหนุ่มนัดกำลังซอยเป็ดอยู่นะครับ บรรยากาศช่วงประมาณบ่ายๆกินข้าวแล้วก็สิแลงพอแล้วมาเบิ่งส่งหาเฮ็ดเป็ดแล้วเป็ดนี่เป็นอันหยังที่เฮ็ดนานจักหน่อยแต่ว่าแซ่บครับพี่น้อง เราค่อยกินกันครับ แซ่บเพื่อนนมนัดนะครับสร้างไก่นะครับเนาะ เห็นบ่ต้มเป็ดนัวๆยั่วๆนะครับอันนี้เมนูแซ่บเมนูนัว นมนัดจะต้องใช้ศิลาบก็ว่าจัก ครับ เฮ็ดสุดลาบอีสานบ้านเฮานะครับแต่ว่าเอาเครื่องมาลง ลวกน้ำร้อนแซ่บๆนะครับฟูๆแล้วไปซอยลาบ นัวๆครับผม สูตรอีสานบ้านทุ่งนี่นะครับ บรรยากาศ ครัวริมป่าของเฮาเราครับเฮ็ดซุ่มพร้อมครับพี่น้องเฮ็ดซุ่มพึ่งแล้วนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเฮ็ดตอนในทางนั้นต่อก่อน เราค่อยติดตามนะครับเนาะเดี๋ยวเราต้มเนื้อเป็ดเปื่อยๆกัน ตอนนี้พ่อนุ่มนัดกำลังเริ่ม ลงมือแล้วนะครับเขาสิได้ผัดซะก่อนผัดให้มันแห้ง ให้เครื่องมันแห้งๆให้เนื้อเป็ดแห้งๆแล้วก็มาทำผัดก้อยแซ่บๆนะครับสูตรก้อยกับต้มนะพี่น้อง คอยติดตาม เราไปจัดสรรต่อจังน้อยรอจักหน่อยพี่น้อง รอพี่น้องญาติพี่น้องกันสิมาอยู่จังฮอดใส่แล้วบุญนี่ว่าท่านจะมาก็ฮอดแล้วว่าท่านเขาก็ สิได้ประมาณ4 โมงกว่าๆ3 โมง 4 โมงกว่าๆนะครับ ลาบเป็ดแซ่บๆสู้กันกินครับพี่น้อง ครับผม นุ่มนัดตำเครื่องก่อน นุ่มนัด จัดสรรต่อพี่น้อง สองกล้องเลยวันนี้อันนี้มันข้างนี้กล้องไทย วิดีโอนะครับฮะนุ่มนัดเป็นพัดตัวนี้มันสุกๆก่อน ว่ากันไปตั้งบุญไล่สดลงไปพี่น้อง แซ่บๆนัวๆคุยปลาลาบเป็ดแซ่บๆมานี่กับพี่แซ่บพาเพื่อนนุ่มนัดบาวซิบหล่อสร้างไก่นะครับ ฮะ เห็นบ่เต็มหม้ออะยาพี่น้องลาบเป็ดนุ่มนัดตัวนี้ เอาว่ากันไป แต่ตัวนัวครัวริมปลาของเฮา ว่าจังไสเนาะครัวเนื้อสุกกระล้วนซะก่อนเขาเอิ้นว่าล้วนนะพี่น้อง ล้วนนั่นๆที่ครับโดนนะครับบ่ได้เฮ็ดลาบเป็ดเนี่ย ตั้งแต่หนุ่มนัดแต่งงานตั้งแต่รอบแรก จนฮอดรอบที่5นะครับนี่
พอลวดได้เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องโอ้น่าทานจังเลยนะครับกลิ่นหอมขึ้นนะครับใส่กระเทียมใส่ตะไคร้ที่ตำลงไป ที่นุ่มนัดตำลงไปนะครับเอามาคั่วให้หอม กลิ่นฉุนขึ้นนะครับ เตะจมูกฟิวฟิวมาเปลี่ยนเชฟบานี่นะครับเป็นเชฟไก่นะครับเนาะ ช่างไก่นะครับเชฟเพิ่นนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับพ่อครัว หลังจากนุ่มนัดคั่วมาให้เรียบร้อยช่างไก่ก็มาคั่วอีกรอบนึงนะครับเห็ดมันหอม คั่วให้กลิ่นมันหอมขึ้นมานะครับเตะจมูกปิ้งปิ้งกลิ่นหอมเลยนะครับวิธีลาบเป็ดช่างไก่นะครับสูตรนี้สูตรแซ่บสูตรนัวครับพี่น้องครับเฮ็ดได้ตาม นั่นเลยนะครับเบิ่งสูตรไว้กับเฮ็ดตามนะครับพี่น้องเด้อ เจียวกระเทียมใส่จักหน่อยหอมๆด้วนกันไปนี่ต้นหอมกระเทียม จัดลงไปพี่น้องโอ้จะเป็นที่แซ่บครับพี่น้องคอยติดตามไปเรื่อยครับพี่น้องเฮ็ดเป็ดนี่นานจักหน่อยกลิ่นหอมยั่วยวนใจนะครับเนาะ อ่ะ ขัวไปน้ำนะครับซีมไปน้ำนะครับ วิไชย พาเพลินอดใจบ่ไหวนะครับซีมไปพร้อม สร้างไก่กับครัวไปพร้อมนะครับพี่น้องนะ ว่าสูตรลาบสร้างไก่ แบบทางอุบลสิแซ่บซ้ำใดก็คอยติดตามเบิ่งนะครับเนาะ นะครับเห็นบ่โอ้ยกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับ มีหอดต้ม ต้มก็มี นี่แนวสิลาบสิก้อยเพิ่นก็เอาน้ำอุ่นใส่จักหน่อยน้ำร้อนจักหน่อย บ่ใส่เลือดครับพี่น้องสูตรเพิ่นงวดนี่บ่ใส่เลือดนะครับเลือดหายว่าซั่นเพิ่นว่า เลือดเป็ดหายว่าซั่นจักไปหายไปไสว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าเอาลาบแบบอีสานบ้านเฮาง่ายๆนะ เติมข้าวคั่วหัวหอมเข้าไปนะครับหอมซอยนะครับเนาะ เติมหอมซอยเข้าไป แล้วกัน ตามด้วยแป้งนัว แป้งปรุงรสตามที่ชอบใจกันนะครับเฮาใส่แบบ ยังไงเฮาก็ใส่แบบมักละพี่น้องมักแต่ของก็คือแซ่บแต่ของนั่นแหละ ผู้ใดบ่แซ่บก็ไปหาหมอก็จะเขาจะว่าคือว่านะครับพี่น้อง คนไม่มีโรคคือลาภประเสริฐพี่น้องเอ้ยโอ้ ใส่หอมเข้าไปยั่วขนาดพี่น้อง เครื่องจานใหญ่ๆอาดยะเลยเป็ด4 โล 7พี่น้อง4 โล 7 ขีด วันนี้ที่เฮ็ดเป็ดตัวเดียวที่มีเมนูแบบหลายเมนูอยู่คิดว่านะครับ หนุ่มนัดเป็นเบิ่งไว้นะครับมีหลายเมนูอยู่ พี่น้องโอ้ยยั่วขนาดเลย กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับใส่หอมเข้าไปนะครับนะ ข้าวคั่วเติมลงไปจังไก่ ใส่ข้าวคั่วได้หลายหอมคั่วไม่ไหม้ ข้าวคั่วต้องคั่วไม่ไหม้ครับพี่น้องพริกผงกับพริกผงไม่ไหม้ไม่ติดหอมเลยนะครับ เตะจมูกปึ้งปึ้งเลยแหละพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ดสูตรสร้างไก่นะครับเนาะ แต่ว่ายังสิมีเมนูต่อไปของหนุ่มนัดอยู่เด้นะครับแต่เพิ่นบ่ทันบอกว่าเพิ่นอำไว้ก่อนเดี๋ยวจะถามติดตามเบิ่ง เมนูที่สองเอาเมนูนี้ก่อนให้สร้างไก่ปรุงพริกผงเข้าไปก่อนนะครับ เติมพริกผงเข้าไปยั่วๆเข้าไปจักหน่อยนี่โอ้โหบ่อยากว่าพี่น้องเอ้ย สีสันพริกผงแดงๆแซ่บถึงซ่วงนะครับ โอ้ แต่แซ่บครับพี่น้องเอ้ยอ่ะ จัดไปเฮาสิได้คาร่นคาร่นนะเด้อบาด จะได้คาร่นแล้วนะครับเบิ่งผมขยับไปเบิ่งกัน ลาบเป็ดพี่น้อง นะ ทางไก่มาเติมบางนาวใส่จักหน่อย ก็ใส่น้ำกระเทียมดองสั่นสูตรของเพิ่นแต่ว่า ทั้ง วิไชยพาเพลินกาฬสินธุ์นี่บ่ได้ใส่ดอกน้ำกระเทียมดองเขาก็ใส่น้ำต้มซุปหอมๆเข้าไปแต่สูตรทางไก่บ่ใส่น้ำกระเทียมดองก็แล้วแต่สูตรไผสูตรไผครับพี่น้อง แปลงเอานะครับแนวแซ่บแนวนัว ของนี้มันแซ่บเผ็ดเอาโอ้ยมักแต่พริกผงนี่แหละ มักแต่พริกผงนี่แหละจะแซ่บจะแซ่บถึงซ่วงคันบ่ได้บ่เผ็ดกะ ซอยบักพริก นั่นใส่นะครับ เขาเรียกว่าลูกโดดนะครับตัดไปเลยนะครับใส่ลูกโดดเข้าไป พวดปูนปลาใส่ซ้อนหนึ่ง สองซ้อน เอาแซ่บจากของพี่น้องแซ่บจากของก็คือว่าแซ่บแหละ โอเคนะครับเนาะอ้าวโอ้ขลุ่นแล้วบัดนี้ เป็นไงครับผมลาบเป็ดตะแซ่บผมมาซีมกันเด้อครับพี่น้องเด้อมาซีมกันเด้อโอเคครับ เฮ้ยสีสันพี่น้องเอ้ยเอาซีม ใส่น้ำปลาเล็กหน่อยน้ำกระเทียมดองเล็กหน่อยทางไก่ว่า สีสันตะแซ่บครับพี่น้องเอ้ย สีสันไหม ลาบเป็ดสูตรสร้างไก่นะครับสูตรทางอำนาจเจริญ นี่แหละสีสันคือจังลาบบันเฮา โอ้ยขึ้นหอดไปย่ำลงแขกเกี่ยวเขาเนาะพี่น้องเนาะตักลาบเป็ดลงนี่หอม ไปคุ้งทงเลย แบบยั่วๆเลยพี่น้องผู้ใดย่างไปพันไปพันไปพันมานี่ ผู้ใดเฮ็ดหยังผู้แล้ว นี่ลาบเป็ดนี่แหละเนื้อแซ่บๆนัวๆคั่วริมป่าของเฮา สูตรอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย โอเคครับผม จวดๆแล้วอ่ะบัดนี้เฮามากินข้าวกินน้ำนำกัน กินลาบเป็ดยั่วๆไม่ใช่พระเพื่อนนำกันนะครับพี่น้องเนาะ นะครับมาแซ่บๆกันพี่น้อง ของแซ่บของนัว สูตรอีสานบ้านเรานะครับ นี่ เอายังบ่แล้วเด้ มีบักพริกทอดอีกมันต้องโรยหน้าด้วยพริกทอดเนาะทางไก่เนาะ พริกทอดมาโรยทั้งหน้าใส่นี่สุดยอดเลยอ่ะ ขาดแต่ไอ้ใบมะกรูดทอดพี่น้องหาใบมะกรูดบ่ใครมีนะครับ ไปบ่ทันนะครับไม่ทราบว่ามาบ่ทันใบมะกรูดเอ้ยใบขนุนทอดนี่ เข้ากันเลยครับลาบเป็ดพี่น้อง เป็นแนวแซ่บแนวนัวครัวบ้านเฮานะครับ ผักกินกับเอาง่ายๆนะครับผักเครื่องเคียงก็ทั่วไปแหละพี่น้องครับพวกผักกอกผักกาดก็ว่ากันไป แต่ว่าของที่ให้มันแซ่บให้มันแซ่บถึงซ่วงนี่ครับ คือ ทอดพริกแห้ง ทอดใบมะกรูดนี่ครับนี่พี่น้องครับเบิ้งผมมีเบิ้ง ของแซ่บของนัวบ้านเฮา นั่นน่ะมันต้องโรยหน้าด้วยพริก ทอดกรอบๆยำนี่จ้าจ้าจิ๊ดจ้าดจิ๊ดจ้าดเลยล่ะพี่น้อง ของแซ่บบ้านเฮาโอเคครับผมมาทานข้าวนำกันพี่น้องลาบเป็ดสูตรสร้างไก่ แซ่บๆนัวๆโคเดือปลาขอลงสายได้จักหน่อยครับพี่น้องบ่ใครมีเวลาตัดต่อพี่น้องเบิ่ง เรียบร้อยครับผม มาได้ครับเด้อลาบเป็ดยั่วๆสูตรสร้างไก่นุ่มนัดพี่น้อง ขอไปที่ลงสายจักหน่อยแต่ว่าก็แซ่บคือเก่าคือเก่าครับพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้วิไชย พาเพลินนำเด้อครับเด้อครับผม